นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรขมปิโยจิตสาภลาติงโครัมปนาลวะขมาขมทาทยาคังคันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตถภูตังทาวากิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาธมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิภชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิติงปุเตนะเทระภุชเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหทิติภุชเคนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเทปทาคิเน อุทิทังโคเตนะภะคะวตาชาณตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะโอ วาทปาติโมขังติหิคาทาหิคันติปรมังทโปติติขานิพพานังปรมังวทันติพุทธานะหิปาปจิโตปรุภคาติสมโนโหติปรังวิเหทยันโตสัพพปาปัสสะการนังกุศลสุปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังอนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมเขจะสังวโรมาตัญญุตาจะพาตัสมิงปัตตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโกเอตังพุทธานาสาสนังอเนกปริยาเยนะโคปนเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะสีลังสัมมทาคาตังสมาธิสัมมทาคาโตปัญญาสัมมทาคาตากทันจะสีลังสัมมทาคาตังภาวตาเหติเมนะปิปริยาเยนะสีลังสัมมทาคาตังภควตาอุปริเมนะปิปริยาเยนะสีลังสัมมทาคาตังภควตากทันจะเหติเมนะปริยาเยนะสีลังสัมมทาคาตังภควตาอิทาอริยสาวกโกปานาติปาตาปฏิวิระโตโหติอทินนาทานาปฏิวิระโตโหติกาเมสุมิชาจาราปฏิวิระโตโหติมุสาวาทาปฏิวิระโตโหติสุราเมรยมัชฌะปมาทาทานาปฏิวิระโตโหติติเอวังโคเหติเมนะปริยาเยนะสีลังสัมมทาคาตังภควตากทันจะอุปริเมนะปริยาเยนะสีลังสัมมทาคาตังภควตาอิทาภิกุสีลวาโหติปาติโมกขสังวรสังวุโตวิหารติอาจารโคจรสัมปันโน อนุมาเทสุวาเชสุปยทัสสาวิสมาทายสิกขติสิกขาปเทสุติเอวังโคอุปริเมนะปริยาเยนะสีลังสัมมทาคาตังภควตากทันจะสมาธิสัมมทาคาโตภควตาเหติเมนะปิปริยาเยนะสมาธิสัมมทาคาโตภควตาอุปริเมนะปิปริยาเยนะสมาธิสัมมทาคาโตภควตากทันจะเหติเมนะปริยาเยนะสมาธิสัมมทาคาโตภควตาอิทาอริยสาวกโวสาคารามนังกริตวาลปฏิสมาธิงลปฏิจิตตาเสกาคตันติเอวังโคเหติเมนะปริยาเยนะสมาธิสัมมทาคาโตภควตากทันจะอุปริเมนะปริยาเยนะสมาธิสัมมทาคาโตภควตาอิทภิกขุวิวิเจวกาเมหิวิวิจ กุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังวิเวกชัมปิติสุขังปัทมังชานังอุปสัมปัชวิหารติวิตากวิจารานังอุปสมาอาชาตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัมปิติสุขังสุทิยังชานังอุปสัมปัชวิหารติปิติยาจวิราคาอุเบกขโกจวิหารติสโตจะสัมปชาโนสุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยาอาจิขันติอุเบกขโกสติมาสุขวิหาริติตติยังชานังอุปสัมปัชวิหารติสุขัสสะจะปหานาทุกขัสสะจะปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัสสานังอาทังคมาอทุกขมสุขังอุเบกขาสติปาริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัมปัชวิหารติติเอวังโค อุปริเมนะปริยาเยนะสมาธิสัมมทาคาโตภะคะวตากทัญจะปัญญาสัมมทาคาตาภะคะวตาเหติเมนะปิปริยาเยนะปัญญาสัมมทาคาตาภะคะวตาอุปริเมนะปิปริยาเยนะปัญญาสัมมทาคาตาภะคะวตากทัญจะเหติเมนะปริยาเยนะปัญญาสัมมทาคาตาภะคะวตาอิทาอริยสาวกโกปัญญวาโหติอุทยาถคามินิยาปัญญายสมันนาคโตอริยายนิเพธิกายสัมมาทุกขขยคามินิยาติเอวังโขเหติเมนะปริยาเยนะปัญญาสัมมทาคาตาภะคะวตากทัญจะอุปริเมนะปริยาเยนะปัญญาสัมมทาคาตาภะคะวตาอิทาภิกขุอิทังทุกขันติยถาภูตังปชานาติอายังทุกขสมุทัยโยติยถาภูตังปชานาติอายังทุกขนิโรโธติยถาภูตังปชานาติอายังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ยถาภูตังปชานาติเอวังโขอุปริเมนะปริยาเยนะปัญญาสัมมทาคาตาภะคะวตาศีลปริภาวิโตสมาธิมหาพโลโหติมหานิสังโสสมาธิปริภาวิตาปัญญามหาพลาโหติมหานิสังสาปัญญาปริภาวิตังเจตังสัมมเทวอาสเวหิวิโมจติไสยทิทางกามาสวาภวาสวาอวิชชาสวาภาสิตาโคปนะภะคะวตาปรินิพพานสมัยเยอายังปัจฉิมวาจาหันตคานิภิกขเวอามันตยามิโววยธรรมาสังขาราอาปมาเทนะสัมปาเทธาติปาสิตัญจิตังภะคะวตาไสยถาภิภิกขเว ยานิกานิจิชังคลานังปานานังปัตชาตานิสาภานิตานิหาติปเทสโมทานังคาชันติหาติปทังเตสังอาคมาคายติยติทังมหันตาเตนะเอวเมวะโคภิกขเวเยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตอัปปมาทมูลกาอัปปมาทสโมสรณาอัปปมาโทเตสังอาคมาคายติติตัสมาติหัมเหหิสิกิตาพังติภาเปขาภเวสามาธิศีลสิกขาสมาทาเนอธิจิตสิกขาสมาทาเนอธิปัญญาสิกขาสมาทาเนอัปปมาเทนะสัมปาเทสามาติเอวันหิโนสิกิตาพัง